สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel นะครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญมาแนะนำเพื่อนๆ1เหรียญนะครับ ก็คือ เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะครับ วัดโฆสิตาราม เป็นเหรียญรุ่น 3 นะครับ เป็นหลังหนุมานเชิญธง เนื้ออัลปาก้ากะไหล่ทองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่มี ความเก่านะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับ ที่ผมเก็บมาตั้ง หลายสิบปีแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ยนะครับ จัดสร้างเนื่องในโอกาสนะครับ พิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตในปี 2521 ในส่วนของ เหรียญหลังหนุมานเชิญธง เขาสร้างอยู่ที่ประมาณ ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยนะครับ สร้างอยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับ แล้วก็จาก 20,000 เหรียญเนี่ยก็ดึงมา 500 เหรียญ นะครับ เพื่อ เอามาทำเป็นเนื้อกระไหล่ทอง นะครับ เหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ สวยมากนะครับ เหรียญหนึ่งคือเอาง่ายๆเนี่ย เดิมอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าดูใน EP ที่แล้วเนี่ย ผม เอาเหรียญนี้เนี่ยนะครับมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็น EP เหรียญเดิมบางนะครับ เนื้อกระไหล่นาค นะครับ ผมก็เลย แกะนะครับ พลาสติกนะครับที่เลี่ยมเอาไว้ตั้งแต่ปี 21 นะครับ จริงๆแล้วก็เสียดายมากนะครับ แต่ว่า คนก็อยากดูนะครับว่า แกะไปเลยดีกว่านะครับ อยากจะดูรอยตัวตัดนะครับ อันนี้เนี่ยผมให้ดูนะที่ผมแกะ นะครับ ยังเป็นรอย หลังหนุมานนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ อยู่ไม่นานก็เลย แกะก็แกะนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็น ความรู้นะครับให้กับ หลายๆท่านนะครับ ที่จะเช่าหา ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยนะครับ ต่างจาก เหรียญที่เป็นเนื้ออัลปาก้าที่ไม่ได้ ทำกระไหล่ทองเนี่ยนะครับ แค่ ต่างกันตรงกระไหล่เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีการ แยก บล็อกนะครับ เป็นบล็อกอรหังเต็มนะครับ กับบล็อกอรหังไม่เต็ม นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ จุดแรกในการพิจารณา นะครับ คือผมจะดูที่รูหูเหรียญนะครับ อันดับแรกเลย เรามาดูด้วยกันนะครับ เราจะเห็นร่องนะครับ เห็นร่องนะครับ จากรูหูเหรียญซึ่งจะมีความเป็นธรรมชาติมาก นะฮะ คือถ้าใครไปเจอ เหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ หรือว่ากระไหล่ทองเนี่ยนะครับ ก็ดูพิจารณาจากรูหูเหรียญให้เป็นแบบนี้ก่อน นะครับจะเป็นร่องๆคลื่นๆนะฮะ ดูง่ายนะครับ ร่องๆคลื่นๆเนี่ย นะครับจุดแรกเลยนะครับ จุดที่2นะครับดูที่ หน้าตานะครับ ของหลวงปู่กวยนะครับ จะมีไรผมอยู่ทางด้านขวามือของเรานะฮะ เห็นไรผมใช่ไหมครับ จะมีไรผมนะครับแล้วก็ เม็ดดวงตานะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ จำหน้าไว้นะครับ ด้านขวามือของเรานะครับ ข้างหูของหลวงปู่กวยนะครับจะมีเป็นเหมือนเส้นสายฝนนะครับ มองเห็นใช่ไหมฮะเส้นสายฝนนี่ผมเอียงให้หน่อยนึง นะครับ ทุกเหรียญนะครับถ้าเป็นอัลปาก้าก็จะเห็นแบบนี้ นะครับแม้กระทั่งเหรียญหลังยันนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกันนะครับ บล็อกหน้านี่ก็เหมือนเหรียญหลัง ยันนะครับเนื้อทองแดงที่ผมเหมือนว่าจะเคย ถ่ายไปนะครับ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูใน EP ก่อนๆนะฮะ ค่อยๆดูไปนะครับ สำคัญเลยเวลาเช่าหานะอย่าใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อนแล้วก็รีบนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่คนมักจะ พิจารณากันก็คือตรงเม็ดผดนะครับด้านข้างแขนนะครับ ของหลวงปู่นะครับ เม็ดผดต้องคม นะครับ ต้องคมเท่านั้นนะครับ คมเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็มีเส้นขีดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ มองเห็นง่ายนะครับ นี่ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็นก้อนๆกลมๆนะครับ แบบนี้ หลายๆก้อนนะครับอยู่บนตัวอักษร เพราะว่าเกิดจากการกัดกรดนะครับก็เลย มีลักษณะของตัวอักษรเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูไว้นะเผื่อใครไปเจอเนาะ ดูใต้ฐานนะครับจะมี เส้นนะครับ ขีดเลยนะครับจาก สังคติลงมานะครับ2ขีดนะครับเป็นแหลมๆนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับปลายนิ้วเนี่ยจะเห็นง่ายๆนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ จุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรง ศีรษะของหลวงปู่นะครับจะมีเส้นนะครับ จากขอบเหรียญนะครับมาที่ศีรษะของหลวงปู่นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ เดี๋ยว ผมจะ ลองชี้ให้ดูนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ ลงมาที่ ศีรษะของหลวงปู่นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นจุดตายนะครับจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งที่คนมักจะ ใช้ในการพิจารณา นะครับ นี่นะครับจะมองเห็นเป็นเส้นอยู่ ผมจะค่อยๆนะครับ นี่ชัดแล้ว นะครับ คือผมว่าจำเป็นนะครับที่จะต้องแกะนะครับเพราะว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ หลายท่านนี่ก็อยากจะชม เหรียญที่ สวยๆนะครับอันนี้เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ได้มาก็เลี่ยมเก็บเอาไว้ ทีนี้มาดูนะครับ จุดต่อไปนะครับ9 นาฬิกานะครับ จากข้อศอก นะครับของหลวงปู่ข้อศอกขวาหลวงปู่นะครับซ้ายมือของเราถ้าเราบิดเหรียญมานะครับ ขอบเหรียญนะครับจะมีบั้งนะครับ บั้งนูนแบบนี้ มองเห็นใช่ไหมครับ ทุกเหรียญจะต้องมีนะครับ ทุกเหรียญจะต้องมีนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ จะเห็นบั้งนะครับ ปึ๊บ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปลายนิ้ว เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับ เหรียญหลังหนุมาน นะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ดูที่ รูหูเหรียญนะครับ นี่รอยเจาะจะเป็นแบบนี้นะครับรอยที่ทะลุออกด้านหลัง นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ขอบเหรียญนะครับจะเป็นร่องแบบนี้นะฮะ ส่องแล้วจะเป็นร่องเห็นเป็นร่องชัดเจนเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับก็หยิบขึ้นมาส่องดูนะฮะ มีเม็ดจุดต่างๆพวกนี้นี่สำคัญหมดนะครับก็ลองดู เหรียญของตัวเองด้วยนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือหลังนอหนูนะครับ ตรงปลายนะครับ ตรงเว้าเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับ มองเห็นเส้นแตกใช่ไหมครับ ทุกท่านเห็นเส้นแตกคมๆนะครับขึ้นไป คมๆตั้งๆนะครับ นี่ ดูง่ายนะครับ จุดหนึ่งที่คนมักจะ ใช้พิจารณาคือตรงสอเสือนะครับสระอีจะมีเส้นแตกทะลุนะครับ สระอีสอเสือลงมาข้างล่าง นี่เป็นแหลมๆคมๆเลยนะครับ นี่จะให้ดูรอยตัวตัดนะครับ เหรียญนี้เป็น1ใน500เหรียญนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับ อันนี้ ดูรอยตัวตัดนะครับ อันนี้เราได้มาจากการทำบุญนะครับถวายข้าวสาร1กระสอบนะครับณเวลานั้นนะครับก็จะได้ เหรียญมานะครับพอได้มาเนี่ยก็มาเลี่ยมเลย นะครับต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีคน เล่นนะครับ เหรียญหลวงปู่กวยเท่าไหร่เนี่ย นี่ผมให้ดูรอยตัวตัดนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามมาก ราคาก็ หลายแสนนะครับณ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ดูความสวยงามนะฮะผมก็พยายามจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับเหรียญนี้เนี่ยอรหังเกือบเต็ม <laughs> นะครับ นี่นะครับดูตรงอรหังนะครับทาง ด้านหลังเนี่ยนะครับ ตรงกลางตัวหนุมานนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเต็มแล้ว นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับเก่าเก็บ นะครับแล้วก็เป็นการเก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ผมจะให้ชมความสวยงามนะครับของเหรียญนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงจีวรนะครับของหลวงปู่นะครับจะมีเส้นขีดนะครับ ผมจะให้ดูชัดๆนะฮะ เส้นขีดตรงจีวร นี่นะครับ จะเห็นขีดนะครับแนวขวางอยู่ ค่อยๆพิจารณาไปนะครับ เหรียญนี้ รับประกันแท้นะครับ 1,000,000% นะครับ พอได้มาจาก ทำบุญข้าวสารก็เอามาเลี่ยมเก็บไว้เลยนะครับ คิดดูตั้งแต่ปี 2521 นะครับ สวยงามมากนะครับ ผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับ แล้วเราจะมีเหรียญสวยๆนะครับ แล้วก็วัตถุมงคล หลากหลายนะครับ มาให้ได้ชมกันใน EP ต่อๆไปนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ